อุ้ย CD เฮ้ยนกฮูกมานกฮูกตัวใหม่ตัวใหม่จับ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  ปาไปก่อนโดนโดน ปาไปโหอึดมาก เอาไปกิน ตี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 โอ้โห อึดเกินทุกคนนี่แน่เรียบร้อย นี่โอ้โห น่ารักมากเลย เฮ้ย มีของมาขาย เฮ้ยคิงเลมอน เฮ้ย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 67มา67มาโอ้ my god pumpkin 67โอ้โห ของดีของดี limited ด้วย แช่แข็งไว้ก่อนโอ้โห อุ้ยเท่มากเลยทุกคนโอ้ my god เป็น67ร่าง pumpkin นะ โอ้ตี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 โอ้โห อุ้ยถึกเกินโอ้โห ตีไม่เข้าทุกคนตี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  เฮ้ยผมอยากได้ทุกคนขอร้องขอร้องแหละ อยากได้มากเลยแช่แข็งไว้ก่อน ตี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  ตี ทั้งตีทั้งแช่แข็ง อุ้ยอัปเดตมา อัปเดตมาพอดีเลย ได้แล้วทุกคน67ร่าง pumpkin เฮ้ย ตัวใหม่ทุกคน brainrot ใหม่เป็นไฟด้วย โอ้ my god โอ้เท่จังเลย เฮ้ย ของใหม่ของใหม่โห ถึกมากอุ้ยถึกเกิน แช่แข็งก่อนแล้วกันแช่ไว้ โอ้ my god brainrot ไฟนะเท่จังเลย โอ้โหอีเวนต์มาเยอะมาก โอ้โห อีเวนต์ก็มา ของใหม่ก็มี อุ้ยคุ้มจังเลยได้แล้วเย้ <laughs> ตัวใหม่ทุกคน สวยจังเลยเป็นไฟด้วย อุ้ย67 67 67มา อะไรอะเฮดเลด67โอ้ my god โอ้ยของใหม่เยอะจังวันนี้ แช่แข็งเหมือนเดิม แช่แข็งไว้ก่อนนะแล้วก็ รอพืชตีไปแล้วกัน ผมขี้เกียจตีอ่ะมันถึกเกินทุกคน <laughs> ถึกมาก เฮ้ยไปไหนไปไหน แช่แข็งไว้ก่อนแช่แข็งไว้ก่อนจะไปไหน ตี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  โอ้โหขนาดตียังตีไม่เข้า <laughs> โอ้โหเก่งเกิน แช่แข็งก่อน ตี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  อุ้ย อยากได้มากทุกคนอยากได้อ่ะ67ร่างใหม่ ตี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 แช่แข็ง โหถึกจังเลย โอ้โห ได้ไหม ตุยเถอะขอร้องแช่แข็ง ตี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  เรียบร้อยได้แล้ว67ร่าง Headless ครับผม อีเวนต์อวกาศมาครับผม มีของดีๆไหมเฮ้ยนี่ไงพูดถึงมาเลยอุ้ยปลาหมึกโอ้ my god ปลาหมึกติด galactic ด้วย เปิดของแล้วเปิดของแล้วเปิดกล่องเปิดกล่องโอ้โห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  อุ้ย ของใหม่เยอะจังเลย อุ้ย โอ้โห มีไฟด้วยไม่มีเรือด้วย นกฮูก โอ้โห ของเยอะมากครับผมเฮ้ย Wi-Fi อ้าว โอ้โห มีการ์ตูนด้วยหุยอีเวนต์ใหม่มาฮาโลวีนเหรอ อุ้ย เฮ้ย ซอมบี้มา เคลียร์ของ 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 เคลียร์ของก่อน อยากได้ อยากได้ เคลียร์ของ เคลียร์ของ โอ้โห โอ้โห เป๋าเต็มแน่ๆเลย นั่นไงเป๋าเต็ม ขายของก่อนนะ ขายก่อน ขาย เอ้า ซอมบี้หาย เอ้า อย่าบอกนะว่าขายไปแล้ว โอ้ไม่นะ จับไม่ทัน โอ้โห เซ็งเลย เผลอไปขายก่อนทุกคน โอ้โห อดเลยอ่ะ เฮ้ย ตัวใหม่มา อะไรอ่ะ หุ่นยนต์แมว โอ้ my god secret เรียบร้อย โอ้โห ของใหม่เต็มบ้านเลยครับผม โอ้ my god 6 7คือแบบว่าหลายตัวมากเลยตอนเนี้ย <laughs> มีเยอะมากเลยครับผม ของใหม่เต็มบ้านเลย และผมก็ได้เป็นต้นเลมอนมาเยอะมาก โอ้โห 1 2 3 4 4 ต้นรวดครับผม แค่คืนเดียวนะ อัปเดตมาตอนตี 3นะครับผม คือแบบดึกมาก แต่มันก็คุ้มค่ากับการรอนะครับ เพราะว่ามันได้ของเยอะมากเลย ดูสิ โอ้โห ทั้ง brainrot ใหม่ และก็พืชใหม่นี่คือเยอะมากเลย แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่เป็น Spooky Event นะครับผม เป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนะ แล้วก็มีเป็นซองสุ่มการ์ดด้วยครับผม ต้องใช้ candy corn ในการสุ่มนะครับผม candy corn หาได้จาก brainrot ที่ติดกลายพันธุ์ candy corn นะครับผม เมื่อฆ่าแล้วจะได้เป็น candy มานะ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ 2,000 candy ครับผม ก็ฟาร์มนานเหมือนกัน และนี่ก็คือสรุปอัปเดต Spooky Event นะครับผม ที่มาใหม่นะ ก็มีของแจกเยอะมากเลย และก็มีเป็นอีเวนต์ใหม่ด้วย ตอนนี้ที่บ้านผมฝนตกนะ ไม่รู้ว่ามีใครได้ยินเสียงฝนหรือเปล่า เพราะว่ามันตกดังมากเลย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ